นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องเป็นมนุษย์เป็ดต้องทำอย่างไรถึงจะรู้จักตัวเองว่าชอบอะไร มีคนมาปรึกษาว่าเราไม่รู้ตัวเองว่าชอบอะไรถนัดอะไรเหมือนมนุษย์เป็ดมันเคว้งไปหมดเราเพิ่งเรียนจบมาแต่ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรไม่มีเป้าหมายอะไรในชีวิตเลยค่ะพอจะมีวิธีค้นหาตัวเองให้เจอแบบไหนได้บ้างคะเมื่อชีวิตเรากำลังถูกเหวี่ยงไปในจุดที่เราไม่เข้าใจนั่นจะหมายความว่าเราจะต้องค้นหาคำตอบอีกสักระยะหนึ่งหรือว่าเราจะต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งการที่เราจะพูดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปอย่างสิ่งที่มันควรจะเป็นมันจะต้องเข้าไปในคันรองในสิ่งที่มันควรจะเป็นก่อนขั้นแรกเลยก็คือเราทุกคนไม่ได้รู้ว่าเราจะต้องการอะไรในชีวิตรวมถึงคนที่ทำงานเลยหลังจากเรียนจบเขาอาจจะไม่รู้จักตัวเองกันทุกๆคนเขาอาจจะทำไปก่อนทำตามสายงานในสิ่งที่เขาเรียนรู้มา ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่บังคับตัวเขาเองอาจจะโดนเพื่อนเชฟเขาให้เขาอยากทำงานเร็วหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าเราแต่ละคนนั้นไม่ได้จะรู้จักตัวเองรวมไปถึงไม่ได้เอ็กซ์เพิร์ทในสิ่งที่เราชอบจริงๆด้วยกันทุกๆคนบางคนเป็นมนุษย์เป็ดบางคนทำให้หลากหลายแต่ไม่ได้เก่งสักด้านอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำในแง่มุมของในยุคสมัยใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไป ซึ่งผมเชื่อว่าจริงๆแล้วหน้าที่ของทุกๆคนก็คือเรียนรู้ในชีวิตประจำวันให้มากที่สุดแต่ละคนจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ไม่เหมือนคนอื่นและก็จะมีอาชีพอีกหลายอาชีพที่เกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่คาดคิดเลยว่าอาชีพนี้จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นรวมถึงตอบโจทย์ในสิ่งที่ตัวเองเป็นมากขึ้นกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเราชอบอะไรมันทำให้เราเจอน่านน้ำที่กว้างมากๆซึ่งข้อดีของมันคือเราได้ลองทำอะไรได้มากแน่นอนถ้าเกิดสมมุติเราไปน่านน้ำที่กว้างขวางมากที่สุดเราเจอปลาหลากหลายชนิดเราจะเจอสิ่งที่ไม่เคยเจอในสิ่งที่เราเคยคาดฝันเอาไว้นั่นคือข้อดีที่สุดที่ผมเชื่อว่าเราทุกๆคนสามารถที่จะทำได้และเล็งเห็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับสิ่งเหล่านี้ได้มากที่สุดแต่การที่เราเป็นมนุษย์เป็ดมันก็มีข้อเสียเหมือนกันนั่นก็คือการให้เราเจอหน้าน้ำที่กว้างทำให้เราไม่รู้เลยว่าเราควรจะสถิตตรงไหนหรือรักษาจุดยืนในแห่งหนใดของน่านน้ำนั้นจริงๆแล้วคำตอบนั้นไม่มีสิ่งที่มันเป็นตายตัวแต่มันก็เพียงพอที่จะตอบได้บ้างว่าเราอาจจะต้องการสิ่งที่มันเป็นตัวเองมากที่สุดนั่นคือการลองทำไปเรื่อยการสังเกตตัวเองว่าเรารู้สึกดีกับการทำอะไรต่อเนื่องเป็นระยะเวลาที่ยาวนานเพราะการที่เราทำต่อเนื่องไปเรื่อยมันสะท้อนว่าเรานั้นทำสิ่งสิ่งนั้นได้ยาวนานมากที่สุดแล้วมันก็ทำให้ก่อเกิดรายได้มากขึ้นตามถ้าเกิดสมมุติว่าเราคิด business model ต่อยอดต่อไป ความรู้สึกที่เรายังไม่รู้นั่นอาจจะหมายถึงเราอาจจะยังไม่ลองทำอะไรมากพอเน้นไปที่สิ่งที่เราชื่นชอบก่อนอย่างแรกเมื่อเราไม่รู้ว่าเราชอบอะไรนั่นก็คือคำถามที่สำคัญยิ่งในการที่เราต้องเสาะแสวงหาว่าเราชอบอะไรกันจริงๆในณวันนี้นั่นคือคำถามที่นำไปซึ่งคำตอบหน้าที่เราคือแสวงหาคำตอบนั้นให้เจอไม่ว่าจะใช้ระยะเวลาที่ยาวนานสักแค่ไหนเราก็ต้องอดทนและพยายามเราต้องเชื่อมั่นว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ใช่ที่สุดและสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ในชีวิตในสิ่งที่เราตามหามากที่สุดผมเชื่อว่าชีวิตนั้นมันอาจจะไม่ได้สุขสมบูรณ์อย่างสิ่งที่มันเป็นการทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องเต็มเปี่ยมด้วยความเชื่อมั่นและมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าคุณอาจจะต้องเสียสละเวลาและคุณอาจจะต้องเสียสละความเป็นตัวตนรวมไปถึงคุณอาจจะต้องโดนคำครหาดูถูกนินทาเต็มไปหมดเลยในณวันที่คุณกำลังเคว้งอยู่ณวันนี้แต่ผมก็ยังเชื่อว่าทุกๆคนมีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ที่ไม่เหมือนกันเราอาจจะไปอยู่ในตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งที่มีความสำคัญต่อโลกใบนี้ต่อสังคมและต่อประเทศซึ่งเราไม่สามารถที่ระบุได้เลยว่าสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราคิดและสิ่งที่เรารู้สึกณวันนี้มันจะนำไปสู่ส่วนต่อขยายใดแต่ขอให้เรารู้ว่าเรากำลังทำความดีถ้าเรามีงานเราชอบอะไรขอให้มันเป็นงานที่สุจริตเป็นสัมมาอาชีพแล้วก็อย่าหาทางลัดอย่างเด็ดขาดสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ล่อลวงเราและไม่มีอยู่จริงขอให้เรามี mindset ที่ถูกต้องก่อนทุกอย่างจะดีขึ้นเองต่อมาเราก็ต้องหารูปแบบการที่เราจะสามารถสร้างรายได้กับสิ่งที่เราทำให้ได้อย่างน้อยเราอาจจะมีงานหลายแบบแต่ขอให้มีงานที่สร้างรายได้ก็พอเมื่อสิ่งที่เราต้องทำรายได้ให้ได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นเงื่อนไขที่สำคัญต่อจากสิ่งที่เราต้องการที่จะทำตัวผมเองอาจจะไม่สามารถแนะนำให้ใครรักเรียนรวมไปถึงตั้งใจทำงานในสายงานประจำเพราะผมเองก็ไม่ได้มีงานประจำในสิ่งที่ได้ทำอยู่ณวันนี้แน่นอนผมเป็นนักลงทุนผมพยายามฝึกเทรดรวมไปถึงผมพยายามเรียนรู้เรื่องการเงินมากที่สุดช่วงเวลาชีวิตหนึ่งที่ผมเรียนรู้นั่นก็คือการเงินและการลงทุนเราไม่สามารถที่จะไปตอบได้เลยว่าคุณทำงานประจำแล้วคุณจะมีความมั่นคงหรือไม่มั่นคงอย่างไรขอให้คุณรู้จักตัวเองดีกว่าว่าคุณชอบอะไรและคุณทำสิ่งนั้นได้ดีที่สุดลองหารายได้จากสิ่งสิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะเป็นรายได้แบบใดน้อยหรือมากหรือจะได้ประสบการณ์จากสิ่งนั้นเท่าไหร่ก็ขอให้คุณได้เรียนรู้ได้ซึมซับและได้กอบโกยในสิ่งที่คุณได้ทำลงไปนั่นจะเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่สุดแล้วการเพิ่งเรียนจบก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าเป็นห่วงมากเพราะมันเพิ่งเริ่มต้นใช้ชีวิตขอให้เป็นไปตามธรรมชาติตึงบ้างหย่อนบ้างเพื่อให้เราเข้าใจบริบทที่เรายืนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้เราเข้าใจว่าบริบทที่เรายืนทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ณวันนี้เราปรากฏเห็นเด่นชัดขึ้นนั่นคือหน้าที่ของเราทุกๆคนการเข้าใจสิ่งตรงหน้าหรือไม่เข้าใจสิ่งตรงหน้าไม่ได้สำคัญเท่ากับเราเข้าใจตัวเองหรือเปล่าว่าเราเป็นคนแบบไหน ณวันนี้ไทม์ไลน์ของเราคือเป็นช่วงเวลาว่างๆเรียนรู้จักตัวเองใช้ความสงบให้เกิดประโยชน์ลองเจอเพื่อนบ้างลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นลองปรึกษาหารือคนที่ผ่านประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานมามากขึ้นสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้เราได้ประสบการณ์ในสิ่งที่ควรจะเป็น หลังจากนั้นเราก็จะมีความสุขกับสิ่งที่เราได้ทำเพราะความสุขนั้นอิงอาศัยจากสิ่งที่เราได้ทำลงไปทุกๆวัน สุดท้ายนี้ทั้งนี้แต่ละคนจะมีเวลาชีวิตเป็นของตัวเองบางคนรู้จักตัวเองตอนอายุสามสิบ บางคนรู้จักตัวเองตอนอายุสี่สิบ หรือบางคนอาจจะไม่มีวันรู้จักตัวเองเลยด้วยซ้ำไป นี่ความโชคร้ายและมีความโชคดีที่ผมไม่เคยได้ใช้สองคำนี้เลยแต่ผมขอหยิบยืมสองคำนี้มาใช้หน่อยว่าบางคนโชคดีที่เราเจอตัวเองและบางคนโชคร้ายมากที่ไม่เคยเจอตัวเองเลยตั้งแต่วันที่เขาได้ลืมตาขึ้นมาดูโลกใบนี้เขาก็ไม่รู้จักตัวเองเลยว่าเขาต้องการอะไรในชีวิตจริงๆทุกสิ่งที่เขาเดินไปเขาเดินตามความรู้สึกและเขาเดินตามกิเลสหรือสัญชาตญาณในสิ่งที่เขาไม่ได้เข้าใจมันจริงๆแน่นอนนะวันนี้เรามีโอกาสกันแต่ละคนอย่างเราเท่าๆกันเรามีความโชคดีนั่นคือโอกาสและเวลาขอให้คุณเริ่มตั้งคำถามให้เร็วที่สุดวันแรกที่คุณเริ่มตั้งคำถามวันนั้นแหละจะเป็นวันกำหนดอนาคตว่าคุณได้เรียนรู้จากสิ่งสิ่งหนึ่งได้มากที่สุดอย่าเพิกเฉยต่อคำถามเพราะคำถามมีความสำคัญอย่างยิ่งและมีความทรงพลังต่ออนาคตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคำถามจะนำมาซึ่งคำตอบแต่ขอให้ระหว่างนี้อย่าหยุดที่แสวงหาคำตอบเพราะคำตอบนั้นจะปรากฏเด่นชัดในณวันหนึ่งที่ถึงเวลาอันเหมาะควรเชื่อมั่นศรัทธาและอย่าลืมเด็ดขาดว่าทางความดีเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราทุกๆคนที่อยากที่จะมีชีวิตที่ดีผมเชื่อทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ